สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่มาอัปเดตสถานการณ์น้ำห้วยอีกรอบนะคะ มาแล้วน้ำป่าตอนนี้ มา สูงขึ้นเรื่อยๆ คลิปที่แล้วก็เริ่มจะลงมาตอนนี้ ดูเอาเองก็แล้วกัน ฟองมาเต็ม ถ้าฟองน้ำหรือว่าเศษอะไรลงมาลอยมาเรื่อยๆแบบนี้ นั่นคือน้ำกำลังขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆ ตอนนี้สูงขึ้นเรื่อยๆ โอ้ ตอนนี้ เอาตรงๆให้ข้ามไม่กล้าข้ามแล้วนะ แต่ถามว่าความลึกของมันประมาณไหนก็เต็มที่ก็น่าจะอยู่แค่เอวแหละ แต่ความเชี่ยวของน้ำไง ตอนนี้ความเชี่ยวของมัน ถามว่าถ้าให้ข้ามไปแล้วฝ่าไปอะไหวไหม สาวดอยไม่แน่ใจนะว่าความแรงความเชี่ยวของมันก็น่าจะพอไหวอยู่นะ มันก็ไม่เชี่ยวมากยังไม่ลึกมาก แต่พูดถึงว่าถ้าจะฝ่าไปนะ แต่ไม่รู้จะฝ่าไปทำไมหรอก โอ้ยน้ำโคลน แต่ว่ามานั่งอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ โอ้ยน้ำกลิ่นโคลนนะ กลิ่นโคลน หอม <laughs> หอมกลิ่นโคลนใช่ไหม มาเรามาดูกัน ดูตรงนี้ ดูความเชี่ยวของมัน ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ ฝนไม่ได้ตกละ แต่ว่าที่อื่นไม่แน่ว่ามันตกมาอยู่หรือเปล่า เราก็ดูไปนะ นั่งจับจ้องดูโฟมเอ่ยขยะเอ่ยอะไรไหลมาเต็มแหละ มันก็จะมาของมันเรื่อยๆ เพราะว่าเวลาน้ำขึ้นสูงอะ น้ำขึ้นสูงเรื่อยๆ อะไรที่มันอยู่ตรงตลิ่งตรงรอบฝั่ง มันก็จะกวาดเอาหมดเลย ดูบรรยากาศ โอ้โห ดีนะที่รถขุด มันมาขุดลอกคลอง ตรงนั้นอะ อะไรที่มันรกๆ มันก็เอาออกไปหมดเนาะ มันก็เลยทำให้ มันดูดีอะ เวลาน้ำมามันก็จะไหลแบบโล่งๆไปเลย โอ้โห ตอนนี้มันจะน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้เราย้ายลงมาดูมุมนี้กัน โอ้ เห็นไหม หญ้าเอ่ย เศษอะไรต่ออะไร ทยอยทยอยไหลลงมา ไหลลงมา อ้าว มาแล้ว นี่ เอามาจากไหนล่ะกองนี้ โอ้โห ไหลกันมา เนี่ย ก็น่าจะเป็นเศษ ขยะเศษไม้ที่มันอยู่ในลำห้วยจากข้างบนที่เขาถากถางหรืออะไรสักอย่าง มันก็จะค่อยๆลอยลงมา ลอยลงมา อ่ะ เราก็จะดูกันอยู่ตรงช็อตแถวนี้แหละ เป็นยังไงล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งขึ้นเรื่อยๆเจ้าเอ้ย ถ้าฝนตกลงมาเรื่อยๆมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวสาวดอยก็จะมาเก็บคลิปไว้ เรื่อยๆแบบนี้อีกคือเก่าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ดูกัน เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวดอยสตอรี่ด้วยเด้อค่ะ แล้วจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดูโอ้โห